Here, we strengthen our marine products by introducing all new Honda B three hundred eighty, uh, three hundred fifty, sorry, V eight outboard engines. So delivering mega power and fuel saving and ensure the small, smooth, uh, sailing. So of course, this engine will bring you to move together towards the future. ขอบคุณมากครับ
Honda เอส ซี E Concept รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าต้นแบบเพื่อช่วยให้ผู้คนก้าวข้ามขีดจำกัด ด้านเวลาและสถานที่ด้วยแบตเตอรี่ Honda Mobile Power Pack แบบถอดเปลี่ยนได้ ไม่ต้องเสียเวลารอชาร์จ ส่งเสริมและขยายการใช้พลังงานหมุนเวียน ตอบรับโลกแห่งอนาคต Honda เอส ซี E Concept ล้ำสมัย มีอัตลักษณ์ให้ทุกการเดินทางเป็นเรื่องง่าย และเต็มไปด้วยความสะดวกสบาย สู่การใช้งานบนถนนจริงในอนาคตอันใกล้ ฤดูความ duck Giorno Plus Donald Duck Special Edition New Collection สุด cool จาก Giorno Plus ที่ collab กับ Donald Duck ฉลองครบรอบ เก้าสิบ ปี มาเป็นลวดลายสุดเก๋บนมอเตอร์ไซค์สัมผัส The New High ในสไตล์ Donald Duck สุดป่วนได้แล้ววันนี้ คลาสสิกทะลุไทม์ไลน์ไปกับ Honda Dax หนึ่งเก้าเจ็ดแปด Special Custom ข้ามเวลามาเท่กับรถระดับตำนาน ที่ไม่ว่าจะยุคสมัยไหน ก็คลาสสิกเหนือกาลเวลา กับคอนเซ็ปต์ Dax to nineteen seventy-eight The Time Traveler นำวันวานมาสู่วันนี้ สะท้อนกลิ่นอายความคลาสสิกไปให้สุดกับดีไซน์สุดเรโทรบนตัวถัง ความเร้าใจจากปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จะกลับมาโลดแล่นอวดโฉมบนท้องถนนอีกครั้ง พร้อมเปิดจองแล้ววันนี้ที่บูธ Honda และ Clubhouse Flagship Store ทั้ง สิบห้า สาขาทั่วประเทศ
One two three one two เดี๋ยวรอคนเดินแป๊บนึงนะคะ Two three one more please. ด้านนี้นะครับโอเค one two three one more please again one two three.
Drive Blue อีกสักครู่จะมีสัมผัส
นี่ค่ะเปลี่ยนท่าได้นะตัวสลับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สวัสดีครับ และ และที่สำคัญนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณเลือกสามออปชั่นนี้สามารถนำไปผ่อนกับรถได้เลย คุณชินศักดิ์กิติอมรกุลครับผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการเชิงพาณิชย์บริษัท Royal ไม่ว่าจะเป็น จี ที Pro และ Rally Pro นะครับ จี ที Pro เนี่ยก็เหมาะ นะฮะออฟโรดเพียบนะครับผมสำหรับเจ้าสองรุ่น
ในขณะที่ตัวประมาณ
ร้อยสามสิบสามซีซี บางทีเนี่ยเราต้องดูในช่วงนี้นะฮะ ยังตื่นเต้น ตัวสี่ร้อยซีซีเยอะเลยใช่ไหมฮะแปดร้อยแปดสิบแปดซีซีนะครับเน้นย้ำอีกครั้งอ้าวถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจ้าตัวนี้เลย นี้เลยนะครับ The Storm is coming ถ้าทุกคนพร้อมแล้วสำหรับเจ้า Rocket ทรี Storm ไฟ Rocket ทรี Storm นะครับมีทั้งสองรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว R หรือว่าตัว Touring แบบ จี ที เชิญคุณชินเลยครับ
ยังไม่ถึงนะ
<laughs> ครับผม
โอเคนะครับ ก็มาในเครื่องยนต์ signature ของ Triumph เช่นเดิมนะครับเป็นเครื่อง
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูราคากันเชิญกลับมาที่นี่เลยนะฮะจริงๆเนี่ยอยากจะอธิบายต่อนะครับทุกคนทราบกันเนาะเรามีเวลาประมาณแค่สิบนาทีเท่านั้นตอนนี้เรามากันที่ราคาของเจ้าไทเกอร์ก่อนเลยครับคุณชินครับ
ครับ
และช่วงนี้มีโปรอะไรบ้างนะครับ
ครับผมจองในงานนะครับลองจองช่วงนี้นะครับ รับไปเลย
ตัว R หรือว่าตัว จี ที ราคายังไงครับคุณชินครับ
ครับสำหรับตัว R นะครับตัว R ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันบาท นะครับ
ครับผม
ส่วนตัว จี ที อยู่ที่หนึ่งล้าน